เดี๋ยววันนี้พี่ฝนจะพาทุกคนมาตามหา Skibidi Toilet แบบน่ารักน่ารักกันบ้างดีกว่า
หมายความว่าจะเป็นตัวเล็กๆน่ารักอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วตะมุตะมิมากเลยนะและที่สำคัญนะพวกเรากระโดดได้สูงมากเลยละขอบอก
ทำไมด่านนี้ถึงกระโดดได้2ทีเลยอ่ะ
ไม่ได้กระโดดแบบธรรมดาธรรมดานะ
หมายความว่ายังไงไม่ได้กระโดดธรรมดา
เราสามารถกระโดดแดดได้ด้วย
อ๋อนี่ไงนี่ไงพุ่งปรื๊ด
ใช่แล้วทุกคนพุ่งปรื๊ดแบบนี้เลยนี่ เลย
พี่เอกเจอแล้ว
เดี๋ยวเมื่อกี้เลยไปนิดนึงนี่ไง Skibidi Toilet แบบอย่างแท้น่ารักตะมุตะมิ
ชอบ reaction เวลากระโดดขึ้นไปเก็บอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้พี่ฝนได้อะไรมาบางอย่างด้วยละขอบอก
เขาให้พี่เอกมาเหมือนกันแต่เรามีเวลาใช้แค่นาทีเดียว
ฮะมีเวลาจำกัดงั้นเหรอ
เฮ้ยเร็วมากเลยอะ
เดี๋ยวขอใช้อันนี้ก่อนที่ยิงลูดปืดไป
เฮ้ยพี่ฝนวิ่งเร็วมากๆเลยนะ
ใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อนอันนี้ดูท่าทางน่าจะเป็น Skibidi Toilet อะไรนี่
ฮะเป็นเบคอน
เดี๋ยวเบคอนเป็นซอมบี้ด้วยนะเนี่ย
เบคอนซอมบี้
ถูกต้องเลยนี่มีสปริงกระโดดแบบวิ่งเร็วกระโดดแบบกระโดดสูงนี่เดี๋ยวแดดให้ดู อย่างเท่
แล้วถ้าหมดแล้วจะทำยังไงอ่ะ
หมดก็หมดไง
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนั้นเขาน่าจะขายอ่ะพี่ฝน
โอ้น่าเสียดายจังนะไม่เป็นไรเราไม่ต้องซื้อเราไปเก็บของฟรีกันดีกว่า
ใช่แล้วคลิปนี้สายฟรีจะต้องไม่พลาด
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนเห็นประตูถัดไปด้วยนะขอบอก
ประตูอะไรอ่ะพี่ฝน
ประตูสีเขียว
ให้เข้าเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาฟากนี้ก่อนเฮ้ยแย่แล้ว
แย่อะไรพี่ฝน
ของฟรีหมด
เคาะฮะเออจริงด้วยหมดแล้วอ่ะ
หมดเวลาแถมตรงนี้มีคุณ cameraman นั่งแบบเงาเงาอยู่ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขากำลังนั่งมองเลยมองทะเลเหรอ
อ๋อพี่ฝนรู้แล้ว
ฮะ
นั่นไงมี Skibidi Toilet เขาแอบมองดูอยู่
โอ้แต่ตรงนั้นมันน่าจะไปเอายากมากเลยนะ
มันสูงมันสูงทุกคน
ไปไหนเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆข้างบนเราก็จะสามารถขึ้นไปเขาเรียกว่าอะไรนะชิงช้าสวรรค์ได้แน่นอน
ตรงนี้มีชั้นให้กระโดดด้วยพี่ฝน
ชั้นอะไรนี่
พี่เอกเห็นมีสกีบิดี้อยู่ด้านบนนะ
มีด้วยเหรอ
มีต้องกระโดดออกข้างเหรอ
อ๋อนี่ไงนี่ไงกระโดดได้จริงด้วยเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบ
โหโดดยากเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวทำไมมันเริ่มกระโดดยาก เฮ้ยไม่ต้องกระโดดอ้อมแล้ว
ฮะ อ้าวทำไมอ่ะ
กระโดดขึ้นไปได้เลย
อ้าวแล้วพี่เอกกระโดดขึ้นมาจนถึงข้างบนแล้ว
เย้ในที่สุดเราก็หาเจอ
อ๋อนี่ใครอ่ะ
เดี๋ยวขอดูก่อนโอ้อันนี้น่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์แน่นอน
อ๋อใช่แล้วนักวิทยาศาสตร์คนนี้ไงที่ใส่แว่นนะ
เดี๋ยวก่อนนะเราสามารถตามหา Skibidi Toilet ได้ทั้งหมด3โตแต่ว่าในนี้มีอีกเพียบเลยนะเนี่ย
เขาบอกว่าใส่ได้4โต
ใส่ได้สี่โตเหมือนเพื่อนเราที่เป็นสัตว์เลี้ยงงั้นเหรอ
ถูกต้องเลย
อ๋อสุดยอดเลยนี่ก็วิ่งตามพวกเราไปถึงไหนถึงกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอหมุนลงไปดูข้างล่างก่อนก็แล้วกัน
ฮะ พี่เอกเจอคุณสกีบิดี้อยู่ตรงนู้นด้วยอ่ะ
ตรงไหนเหรอ
จริงๆแล้วเจอเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยตรงนี้ก็มี
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
มันจะมีจุด save พี่ฝน
อ๋อมีจุด save งั้นเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อพี่ฝนรู้แล้วทำไมจะต้องมีจุด save
เพราะว่า
เพราะว่าไกลมากเลยแต่ละที่เนี่ย
จริงด้วยดูเป็นตัวยักษ์
โอ้ Big Toilet Skibidi เหรอ
ไม่รู้นี่คือใครแต่ใส่หมวกสีแดง
โอ้เขาตัวใหญ่มากเลยอะ
เราไปหาตรงอื่นกันต่อดีกว่า
ฝั่งนี้มีอีกอ่ะเปล่า
พี่เอกเห็นอยู่ตรงนู้น
พี่ฝนครับพี่เอกครับปุ๊กปีนะจอนมองเห็น Skibidi Toilet อย่างยักษ์ใหญ่โตมโหฬารมากเลยล่ะครับ
เดี๋ยวพี่เอกวิ่งไปดูก่อนนะจอร์จ
โอ้นี่ไง
โอ้
โหตัวใหญ่มากเลย
มีเรื่องมาบอก
ว่า
เสียตังค์
พอเสียตังค์เราไม่เอาแน่นอน <laughs> เรามาฝั่งนี้ดีกว่า
อ๋อแสดงว่าตัวที่ลอยอยู่เนี่ยจะไม่เสียตังค์
นี่ไงนี่ไงฝั่งนี้ก็มีตรงนี้มีเส้นทางลับอะไรบางอย่างอ๋อ เฮ้ย นี่คุณ cameraman นี่นะ
เขายืนเฝ้าอะไรกันเนี่ย
หัวพี่ฝนรู้แล้ว
หื
เขายืนเฝ้า Skibidi Toilet ข้างบนนั่นไง
อ๋อนี่ไงอยู่บนประตูไมน์คราฟนี่ไง
เฮือบฉึบได้มาแล้ว
ฮะจืบ
อ้าวไม่ถึง <laughs> เดี๋ยว ได้แล้วทุกคน
ได้มายัง
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างดีกว่า
เดี๋ยวเพกใส่ให้ดู
เฮึบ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 ต้องเปิดนี่ก่อนกระเป๋า
พี่ฝนจะต้องเอาอันเดิมออกก่อน
นี่ไงทุกคนเราจะต้องเปิดกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็คลิกออกเดี๋ยวเปิดให้ดูอันใหม่ล่าสุดที่ได้มา
สีม่วงสีม่วง
นี่ไงหัวอย่างเท่เลยอะ
ใช่แล้วเป็นมนุษย์ฟังเพลง
มนุษย์ที่มีอะไรนี่
เขาเรียกว่าดีเจ
เป็นดีเจถูกต้อง
ไปต่อดีกว่าพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนนะเหมือนกับว่าพี่ฝนมองเห็นอะไรบางอย่างฝั่งนี้ด้วยล่ะ
เดี๋ยวก็หล่นลงไปหรอก
ไม่หล่นไม่หล่นนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวไปจุด save ตรงนั้นก่อน
ฮะไปจุด save ตรงนั้นทำไม
ใช่แล้วไปจุด save ตรงนี้ไงข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกระโดดตรงประตูถัดไปฝั่งเนี่ย
แต่พี่เอกคิดว่าเรากระโดดจากข้างบนไปก็ได้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวมันไม่มีจุด save ไง
เหรอ
มาเร็วเข้าเหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่ขอบหน้าผาฝั่งนี้ด้วย
อ๋อขอบหน้าผาฝั่งนู้นเราจะไปยังไงอ่ะ
นี่ไงกระโดดมา ฮึบฉึบได้แล้วนี่ไง
เฮ้ออะไรเนี่ย
ได้อะไรมา
ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน โหอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมของคุณ cameraman หรือเปล่า
อันนี้มันไม่ใช่แล้วข้างหลังมีรถถังด้วย
<laughs> มีรถถังเหรอ
นั่นไงพี่ฝนหมุนดูดิมีรถถังเห็นป่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยข้างหน้านั่นอะไรอ่ะ
เป็นเกาะแล้วมีประตูเขียวๆอยู่
เป็นเกาะมีประตูแสดงว่าเราจะต้องออกตามหาประตูแต่ก่อนที่จะไปหาประตูพี่ฝนเจอสกีบีดี้อีกโตหนึ่งแล้วล่ะ
นี่มาทางเกาะลูกเต๋านี่มาเร็ว
ฮึบจึบถึงแล้ว
เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้พี่ฝนรู้
หมายความว่าไงอ่ะ
อันนี้คุณแจ็ค
แจ็คเป็นคาวบอยเหรอ
<laughs> อันนี้นะคาวบอยโอ้โหอย่างเท่เลยนะเนี่ย
น่าจะใช่อยู่หรอกนะ
เดี๋ยวก่อนนะมี Skibidi Toilet ซ่อนแอบอยู่ตรงนี้
เอานี่คุณทหารนี่นะ
ใช่แล้วเนี่ยซ่อนแอบอยู่ข้างหลังต้นไม้เนี่ยกว่าจะหาเจอตามหาตั้งนาน
นี่อันนี้เขาเรียกอะไรนะนาวิกนาวิกใช่ไหม
ฮะนาวิกโยธินเหรอ
นาวิกไง
อ๋อนี่คุณทหารอย่างเท่เดี๋ยวเพื่อนกระโดดไปฝั่งนู้นพี่ฝนเจออะไรบางอย่างด้วยล่ะ
แล้วจะขึ้นยังไงพี่ฝนลงมาเหอะ
นี่ไงกระโดดได้แล้วเราสามารถปีนได้
ฮะปีนพรมเนี่ยนะ
ใช่แล้วมาเลยเร็วเข้า
โถเอ้ยอุตส่าห์ลงมาถึงข้างล่างแล้ว
อยู่ตรงไหนแล้วนี่
เดี๋ยวปีนขึ้นไปใหม่
ฝั่งนี้มี Skibidi Toilet อยู่เยอะเหมือนกันแต่แบบว่าไกลแฮะ
มันข้ามไปได้พี่ฝน
ข้ามไปตรงไหนอ่ะ
เนี่ยต้อง dash dash เข้าไป
เดี๋ยวกระโดดขึ้นไปก่อนฮือฮือชึบต้องกระโดดเกาะ 2-3 รอบยังไปไม่ได้ฮือนี่ไงได้แล้ว
ได้ยังอ่ะ
ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยพี่เอกมาเร็วเข้า
เออมันกระแทกข้างหน้าเดี๋ยวก่อนนะ
ฮึบชึบได้แล้วทุกคนไปเร็วฝั่งนู้นมี Skibidi อะไรก็ไม่รู้
กระโดดไปเก็บเลยไป
ฮึบชึบได้แล้วไปต่อแล้วนะ โอ้โหอันนี้น่ากลัวเหมือนกันแฮะ
นี่ตัวอะไรนี่
อันนี้น่าจะเป็นซอมบี้
โอ้ตัวสีเทาๆอ่ะ
ใช่แล้วน่าจะเป็นซอมบี้แต่ว่าฝั่งนั้นมีอีกนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เราจะต้องข้ามไปเขาจะมีอะไรเนี่ย
พี่ฝนต้องรอลิฟต์เลื่อนมาก่อน
ใช่เลยต้องรอลิฟต์พี่เอกไปก่อนก็แล้วกันฮึบ
ได้เลย
มาแล้วมาแล้ว
แล้วก็รอจังหวะแล้วก็กระโดดขึ้นเลยนะ
กระโดดขึ้นแบบนี้นะฮึบชึบได้แล้ว
ใช่แล้ว ไปต่อกันดีกว่า
ข้างบนมีที่เด้งดึงขึ้นไปอีก
ได้แล้ว
ได้อะไรมา
อันนี้อะไรอ่ะ
Skibidi Toilet ใส่หมวกสีม่วง
เออแปลกๆดีนะ
เดี๋ยวเปิดดูก่อนหาไม่เจออ๋ออยู่ข้างหลังนั่นเอง
ไม่ใช่หมวกสีม่วงธรรมดาแต่เขาเป็นตำรวจเนี่ย
เขาเป็นตำรวจงั้นเหรอ
ใช่แล้วได้คาวบอยทหารแล้วก็ตำรวจมา
อ๋อมีครบเลยนั่นจะไปไหนอ่ะ
<laughs> ลองไปทางนู้นดูปรากฏว่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรงั้นเราก็มาฝั่งนี้ดีกว่า
เฮ้ยทางนี้มีเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อนี่ไงชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์ที่พี่ฝนกลัวเหรอ
ใช่แล้วที่พี่ฝนกลัวร้องกรีดวิดไว้ตลอดเวลา
เออพี่ฝนเป็นคนกลัวความสูงนะทุกคน
เดี๋ยวขอเอาออกก่อนเน่เดี๋ยวจะขึ้นไปบนชิงช้าสวรรค์พี่ฝนมองเห็นอะไรบางอย่างแล้วล่ะทุกคน
เห็นอะไรอ่ะ
เห็น Skibidi อยู่ด้านบนไง
พี่เอกไม่เห็นเห็นเลยเห็นด้วยเหรอ
เห็นนะอยู่ข้างบนสุดปูนเลยเห็นตั้งแต่ตอนขึ้นมาแล้ว
แล้วตรงนี้จะไปเอายังไงเนี่ย
ตรงนี้ดูท่าทางจะไปยากเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนก่อนก็แล้วกัน
ฮะพี่ฝนจะขึ้นชิงช้าสวรรค์เหรอ
ถูกต้องแหละ
อ๋อแล้วไม่กลัวแล้วเหรอ
อันนี้ไม่กลัวนี่มันในเกม
อ๋อในเกมไม่กลัว
อันนี้จะต้องกระโดดขึ้นไปบนที่นั่งหรือเปล่า
แล้วขึ้นไปทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เหมือนมองเห็นอะไรบางอย่างด้วย
มีประตูเนี่ยเข้าประตูดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวรอดูเพื่อนก่อนเข้าประตูแล้วไปตรงไหน
เพื่อนก็เข้าประตูนี่เรากระโดดตรงนี้ไม่ผ่านนะ
เฮ้ยนี่ไงเพื่อนเข้าประตูแล้วเขาขึ้นไปข้างบนเฉยเลย
มันเป็นประตูลิฟต์เหรอ
ใช่แล้ว <laughs> กระโดดตั้งนาน
แบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
นี่ไง ขึ้นมาบนที่นั่งแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
เจอไหม
เจอ จรวด
เจออะไรนะ
จรวด
Skibidi จรวดงั้นเหรอ
โอ้เฮ้ยได้แล้วพี่ฝน
ฮึดอึบฉึบได้มาเหมือนกัน
เฮ้
เดี๋ยวลงไปเปิดข้างล่างดีกว่า
กลายเป็นคุณจรวด
โอ้ Skibidi แบบจรวดงั้นเหรอ
แสดงว่าเดินทางได้เร็วที่สุดในบรรดา Skibidi ทั้งหมด
นี่งานได้มาแล้วอย่างเท่เลยนะเนี่ยพี่ฝนครับจอมองเห็น Skibidi Toilet ที่เป็นเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับ
เขาเรียกเฮลิคอปเตอร์จอร์จ
นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเก็บกัน
อ่ะขึ้นไปเลย
ขึ้นไปทางไหนอ่ะ
แยกกันไปหาทางขึ้นนะต้นมะพร้าวนี่ขึ้นได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่ฝนลองวิ่งดูแถวนี้ก่อนโอ้มีประตูนี่นะ
ขึ้นไม่ได้พี่ฝน
ประตูเข้าไม่ได้ทุกคน
ประตูล็อก
ประตูล็อกไม่มีกุญแจ
เดี๋ยวก่อนนะ
มีอะไรเหรอ
เฮ้ยพี่เอกขึ้นจากตรงนี้ได้เนี่ย
ขึ้นต้นมะพร้าวไม่ได้ทุกคน
เราไม่ได้เป็นลิงเขาเลยไม่ให้ขึ้น
พี่เอกอยู่ไหนนี่
นี่โดดมาจากทางนี้
อ๋อนี่ไงมีหลังคา
ใช่แล้วแล้วก็ขึ้นมาหลังคานี่เลย
โอ้แสดงว่าเราจะต้องขึ้นได้แน่นอนฮึบฉึบขึ้นบนหลังคาแบบนี้
แล้วพี่ฝนก็กระโดดแล้วก็แดดเลย
เอาได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
ฮึบนี่โอ้โหสุดยอดไปเลยเดี๋ยวขอเก็บก่อน
นี่ ใช่แล้วมันเอาไว้ทำแบบนี้แหละแดดอ่ะ
ฮึบฉึบนี่ได้มาแล้วคุณเฮลิคอปเตอร์
สุดยอดไปเลยนะเนี่ยพี่ฝน
โอ้ดูดิดูดิโอ้เขาปั่นบินได้นะทุกคน
เดี๋ยวก่อนนะพี่เอกเลื่อนลงไปดูอันนึงแปลกๆอ่ะ
มีอะไรเหรออะไรแปลกๆงั้นเหรอ
เขาบอกว่าถ้าเราจอยกรุ๊ปเขาเราจะได้ตัวพิเศษหนึ่งตัวเท่ๆจอยกลุ่มของผู้เล่นเกมเนี่ย
จอยกรุ๊ปอะไรอ่ะ อ๋อจอยกรุ๊ปงั้นเหรอเดี๋ยวขอเปิดดูหน่อยก็แล้วกันอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ยพี่เอกได้มาแล้ว
ได้อะไรมา
นี่ไงนี่ไง
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวอ๋อนี่ไงเจอแล้วโอ้ทำไมไปอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอ้สุดยอดไปเลยอย่างเท่อะ
เท่ใช่ปะล่ะ
เท่มากงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนลองไปจอยมั่งดีกว่าดูท่าทางน่าจะเท่น่าดู
ไปจอยมาเลยจอยมานะ
จอยมาน่าจอยมาทุกคน
ได้ยัง
น่าจะได้แล้วเดี๋ยวขอเปิดที่เขาเก็บอยู่ในกระเป๋าก่อนก็แล้วกัน
นี่เป็นไงของพี่เอกมีแบบออร่าเท่ๆ
นี่ไงพอไปจอยปุ๊บปุ๊บฉึบมาแล้ว
คราวนี้เลยแดงทั้งแมปเลย
อ๋อนี่คือคุณอะไรนะ
อันนี้คือบอสเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วเป็นบอสเป็น speaker ใช่ไหม
เป็นสปีกเกอร์แมน
โอ้อย่างเท่เลยสีแดงสุดยอดไปเลยงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุยโอ้อย่างเท่มากเลยนะเนี่ยตัวสีแดงมีออร่าเหมือนพี่ฝนแหละ
บุยบุย แหม
เดี๋ยวขอวิ่งแดดดูก่อนก็แล้วกันนี่โอ้โหวิ่งตามมาด้วยสุดยอดไปเลย